เก่งคนภาคเนาะก็เริ่ม อ่ะเริ่มตั้งแต่
เริ่มกันที่ หูแล้วกันนะ
อ่า
หูอ่า หู def เป็น def เจ็ด Chaos สิบห้าสองข้างเลย
สองข้าง
อ่า
แล้วก็
แล้วต่อมาก็จะเป็นคอคานาเรียนบวกยี่สิบอืม
คอ หัวยี่สิบ
แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นกำไล
กำ
กำไลเจาะเซียนา อ่า top สองแถว แอมสี่กับคีเก้าอ่าอีกข้างหนึ่งก็ช็อตสิบห้า ก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกัน
เคอสิบเคอสิบห้า
ท็อปสองแถว ช็อตสิบห้าแถวแถวที่สามเป็นคีสอง ต่อไปก็เป็นสร้อยสร้อยงู
สร้อยงู
อืมสร้อยงูทอง หกห้าสาม เจ็ดแอมสาม ลองท็อปอืม แล้วก็จะเป็น ชามก็จะเป็นชามอเมนชีฟบวกห้าตัดจอกอ
ชาม
อ่ามอไซค์
มอไซค์
ที่
โอ้มอมอไซค์นี่คือแบบว่าแบบอันนั้นผมเลยนะเนี่ย
อ่า ในฝันเลยใช่ไหม
ในในฝันเลยนะเนี่ย
อ่า
อีกสี่ด้วย
ออฟเจาะเจาะออฟแม็กแม็กเจาะอ่า เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สี่ ดี วาย สิบอืม
ดี วาย สิบ
อ่า แล้วก็
พักคุม
ตามอันแรกก็เป็นลุงลุงเก่า อ่าท็อปท็อปลุงเก่า
ลุงเก่าตัวไหนครับลุงเก่า
ลุงเก่าเอเมน ลุงเก่าแปดสิบวิอันขวาก็จะเป็นท็อปสาม ออฟเคิร์ด อ่าต่อมาก็จะเป็น Element Barrier
Element Barrier
แบบ Effector ตอนนี้เป็นรองท็อปหาท็อปไม่ได้ที
โอเคครับ
ต่อมาก็ Element Discharge นี่โจมโจมใหม่
โชว์ใหม่
ลุงใหม่ ท็อปท็อป
ท็อปใช่ไหมครับ
แล้วก็จะเป็นต่อมาจะเป็นผ้าคลุม
พระคมโอ้โห
เดโมเคออสิบห้า
อือหือสุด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 
ไปก็เป็นไฟ ขัดไฟเตอร์ผม
ขัดไฟ
อืม ต่อมาจะเป็นทาริส
ทาริส
ทาริสเอฟชั่นชาริสผสมหรือทั
ทาริสบวก ทาริสบวกสิบเอ็ด
อ่า อ่าต่อมาก็จะเป็นเอ่อ
ขนเงิน
เงินบวกยี่สิบ
อือหือ สุดสุด
อ่าต่อมาก็จะเป็น
ขนทอง
ท็อปบวกยี่สิบ
อือหือ
แล้วก็จะเป็นเอ่อเข็มกลัด ลักซ์เอ
โอ้โห
มาสัพุชโลนะแต่ว่าเป็นได้คี
อันนี้สุ่ม
มีคีในนี่
อันนี้สุ่มมาเองหรือซื้อซื้อมาครับ
รับมารับมา
อ๋อรับมา โอเคครับ
ก็จะเป็นแหวน
แหวน
แหวนคี คีคีแหวนคีบวกสี่คิริคอลิงบวกสี่เคออสิบสอง
สี่วงเลยอือหือ
แล้วก็คิริคอลิงออฟลักบวก เคออสิบสอง
แหวนสิบสองครับ
จะเป็นมาออฟเอลเตอร์มามาเซลเคออสิบสองเหมือนกัน แล้วเป็นเทมปัสเทมปัสลี
ถึงปัดบวก บวกสิบสอง
บวกสิบเคอบวกสิบสองเหมือนกัน
อืม
ต่อมาที่ประดับเอที่ใส่เลยนะก็เป็นเริ่มที่หัวเลยก็จะเป็นหัวเดโม
อันนี้ดอกอันนี้ดอกมาใช่ไหมดอกมาหรือใบใบใบแอม
อ่า อ่าอันนี้อันนี้คือดอกดอกยี่สิบสามมาเป็นรูไม่มีแอมในรูเป็นยี่สิบสามบูทได้ จะเปิดกิจกรรมได้ได้ใบไงได้ใบสวอตแอม
อือหือ นี่สุดสุด
อืม อาจจัดซะ
เอ เอ็กซ์สาม
สาม ดี วาย สิบบวกสิบแปดนะ
Device โอ
บูทตัดหม้ดแล้ว
พุทอันนี้บูทเองใช่ไหมครับ
ได้ครับผมไปสิบสิบสิบสองอันมาเออเป็นเสื้อ
เป็นเสื้อ
เสื้อมาสเตอร์อาชีเบียม มาสเตอร์อาชีเบียมบวกยี่สิบออฟเป็น
อืม
เอ็ม เอ็ม Max
อือหือ
เอ็กซ์สาม ดี วาย สิบเอ้ ดี วาย สิบเอ็ดเออ นี่ตีเองตีสดๆเลยไม่มีการแตกเลย <laughs> มาก็จะเป็นมือ
อือหื อ มือ
มาสเตอร์อาชีเบียม B บวกสิบแปด
เอ็กซ์ สาม
ออฟ X X สาม X สาม ดี วาย สิบอันนี้ก็ทำเองเอา เอ่อ ต่อไปจะเป็นเท้าเท้าขา
ครับ
อ่ากล่อง
ครับแมน
X สาม I สิบอ่าบวกยี่สิบ
อือหือสุดจริงๆเลย
ต่อมาก็จะเป็นดาบ
อืม
ดาบเดโม
ดาบ
เดโมเจาะสามรูรูว่าง X สี่ ดี วาย สิบบวกสิบแปด
นี่ นี่ไง เอ็กซ์ สี่ ที่ต้องการ
นี่ ก็ตอนนั้นก็โดนค่าค่าทำไป หนักตอนนั้น อันนี้ก็จะเป็นโออ่า
โอบ
เป็นเดมอนไนท์ บวกสิบแปด
โอบไอ้นี่ดอกมาดอกมาหรือรับนอกมาพี่
รับมาแล้ว
อ๋อ
มันมาจากคนในกิวเนี่ยแหละ
อ๋อครับ
X สี่ X สิบอ่า
นี่ไง เอ็กซ์ สี่ ที่ต้องการ
อืมเนี่ยมีแต่คน อยู่
<laughs> เออ
ของสุดสุดไหมเกือบสุดอะถ้าผมก็คือสุดเลย
สุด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 ผมผมโดนทีเดียวน่าจะร่วงกันเลย
แล้วก็
เป็นคอสตูม
ต่อไปก็เป็น costume นะ
คอสตูม
costume แต่เป็น เจาะเจาะที่
เจาะเจาะคี
epic ห้าสิบสามสิบอันนี้สุ่มเองนะ
โหสุ่มเองด้วย
สุ่มได้ อันเดียวเลยได้ท็อปที่สามสิบเลย
อือหือ
แล้วเป็นมอไซค์ มอไซค์ออฟ
โอ
สามช่อ้งเลย
อันนี้อันอันนี้มอไซค์ที่มอมอมอไซค์นี่ทำเองไหมครับรับใบเจาะเองไหม
ทำเองโดนไปสามใบ
โอ
โดนไป้สามใบ
ถือถือถือ
ใบออฟ แล้วใช้ epic เป็น ออ attack เจ็ดสิบ
อืมครับ
เป็นปีก ปีกนี้เป็นเจาะเจาะขี้ขี้
อืม เจาะที่
ปีกเป็นท็อปยี่สิบเอ็ด อืมต่อไปก็จะเป็นอ่า
ครับ ลูกบาศก์
อ่า แรง ติดกับแรง แรงสอง
แรงสองใช่ไหมครับโหแต่ว่า
แล้วก็ลูกบาศก์
ลูกบาศก์
ลูกบาศก์เก้าห้า
ลูกบาศก์เก้าห้า
แล้วก็ลูกบาศก์สองอันก็ลูกบาศก์กิว
เอาของของ
อ่า
ของผมนี่ยังไม่ขึ้นแสดงว่าผมเปิดก่อนเปิดก่อนพี่
ตอนแรกก็มีอย่างอื่นหลายอย่างแหละที่ยังไม่ทำ
อืมครับ
แต่ทีนี้ว่ามันการที่ว่า เอ่อ นึงนะเล็กแดงเหรอ
อ่าถ้าเดี๋ยว
เออจะ แต่ในตัวเดี๋ยวผมส่งให้นะตรงนี้ มันทำเรื่อยๆของในตัวนี้มันทำเรื่อย
อืมถ้าถ้าเกมถ้าเกมมันไปต่อมันมันทำได้เรื่อยๆครับ อืม
ๆได้ครับ
อืมนี่ตัวตึงตัวตึงตัวตึงฝั่งโพ โอเคครับ
ก็ถึงเท่าไหร่โดนเขาก็โดนเหมือนกัน โดนเขาก็เจ็บเหมือนกันแต่ เราจะไปเล่นตามคนอื่นก็ไม่ไหว <laughs> เล่นตามที่เราเล่นไหว
ใช่ใช่ครับ
ของบางอย่างผมก็ตีเองนะ ทำมาเอง อย่างมอไซค์มีท็อปท็อปผมก็รู้สึกว่าจะท็อปที่รีไปเจ็ดอันนะหมดที่รีไปเจ็ดอัน อืม
โอ้โห
รับมา รับมาเป็นคีย์สองช่องแล้วก็อีพิกเป็นท็อปคีย์สิบหกหรือสิบเจ็ดแต่จำไม่ได้แล้วแล้วก็มารีได้ห้าห้า ไม่ไม่ติดสักทีวันนั้น รีไปเจ็ดได้ห้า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 บ้างสี่สิบห้าบ้างไม่ขึ้นสีม่วงสักทีนะ
มอ
พอนี่มาปุ๊บ เจาะเจาะขาวมา แล้วก็ได้เจอใบเจาะเกาะมอไซค์บินวิว ก็เลยจับซะ เจาะเสร็จปุ๊บแล้วมันรีได้ท็อปเก้าห้า
มอมอมอไซค์ในฝันผมเลยเนี่ยครับ <laughs> อีกอีก
มอไซค์ก็สวยผมก็ว่าสวยอยู่
แต่ผมแต่ผมนี่วันก่อนนะคุยกับไม้นะ เพิ่งเพิ่งออฟเพิ่งออฟใบแม็กเลดแตกไปนะ
อ่า ก็มอหัวนี่ก็ทำเอง
หัว
หัวนี่ก็ทำเอา
หัวใช่ไหมครับ เออหัวผมผมเห็นพี่เก่งส่งได้อยู่ เห็นพี่เก่งส่งได้อยู่
ก็เหมือนป้ายยาให้คนคนห้องคิว ป้ายยาซะ
โดนโดนโดน โดนพี่ตี
ป้ายยาเลยน้อยโอ้
โดนพี่ตี
ที่กี่กล่องผมสิบกล่องก็จัด ชุดนี้ก็แต่ตอนแรกก็ใส่เอ่อใส่หัวนี่นะหัวเก่าผมฝึกผมเป็นอีพิก ท็อปคีไอท็อปแอม อีพิกแอมแล้วก็แอมดู เป็นยี่สิบไอแอมยี่สิบหรือสามสิบหกสามสองสามหก
อืมครับ
แล้วก็เป็นเสื้อเป็นมาร์มาซิกมั้งมาซิกยี่สิบเอ็กสามนี่แหละแต่นั้นเอาคนมาขอ ขอต่อก็เลยเอา เอ่อในจังหวะที่ว่าใบถูกก็เลยจัดซะ ทำเจาะใหม่เลย
อืม
เราเขาซื้อเอาเขาเขาขอซื้อยกก็ให้ราคายกเข้าไปเลยแล้วก็เพิ่มอีกนิดนึง แล้วมาทำเสื้อตัวใหม่ มือก็เหมือนกันนะ
มือมือก็ทำเอง
ตี ใช่เท้านี้รู้สึกว่าจะเอาเท้าอันเก่าไปเป็นสามเป็นซิกครับม่วง สามแอมแอมสามลูเหรอ ไปไปขายแล้วก็เอามามาไป turn นั่นนี่ต่อ
เทิร์นบายแอม
เติมอีกนิดนึงเอาเท้าของเอ่ออเล็กเซียสอเล็กเซียสเสนอให้ ไม่ได้เสนอหรอกเราเห็นเราเลยจับเป็นเท้าของอเล็กมา
อืม
แต่ไม่มีเย็บไม่มีดีวายให้เรามาตีเอง รู้สึกว่าเท้าเย็บเย็บนี่ถอดออกมาจากอันเก่า
อืม
ถอดมาเลย มีการ์ดไม้อยู่อันนึงก็ถอดซะเกียรหาแล้ว แล้วก็ ดี วาย สิบรู้สึกว่าโดนไปเจาะเดียวมั้ยเจาะอันเดียวยาวถึงบวกสิบเลยไม่มีแสกเลย
อืม ไม่มีแตกใช่ไหม
ไม่ อืม กำไรสองข้างนี่ผมตีเองนะ
บวกสิบห้า
ผมตีสุดเดียวให้ หูนี่ก็ หูนี่ก็อันนึงอันนึงสุดที่บวกสิบสาม อืม อันนึงได้ที่บวกสิบสามแล้วก็ โดนกระแตะไปสามสี่ไม่ได้ไม่ตีละ อืมก็เลยจังหวะนั้นได้กดกาชาได้นี่นะได้ X เอ่อมาสเตอร์มาสเตอร์อาวุธ X ห้าเดียวสิบห้า ก็เลยปล่อยไปปล่อย X ห้าเดียวสิบห้านั้นไปก่อน แล้วก็มาซื้อ มาซื้อเป็นแหวนยอดแหวนสองวงแล้วก็หูอันนึง แล้วก็ เอ็กซ์ สี่ อาวุธโอบนี่แหละเลยยัดใส่
X สี่โอ้โห
แต่แหวนเทมกับแหวนมาเซลตีเองนะ
อู้ตีเองถึงสิบสองเลยเหรอครับ
ใช่โดนกันแตกเลยเม็ดสองเม็ดเอง
เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย
จาก จากนะ แล้วก็เอออสคุม เอออสคุมตีเองตั้งแต่
ภาคคุม
บวกสิบ เออแล้วโดนกันแตกไปเจ็ดอยู่อ่ะ โดนไปสิบรู้สึกสิบสามสิบสี่เม็ดมั้ยรู้สึกไหมื
อ ม
อืม
เอาเรื่องอยู่นะ
แล้วก็ ผลเงินนี่ผมรู้สึกว่าจะ เทิร์นนะหาไปเทิร์น ตีไม่ติดสักทีเห็นสิบสิบสามสิบสี่กองไม่ติดบวกยี่สิบสักทีสุดที่บวกสิบเก้าสี่ห้ารอบไม่ตีแล้ว ก็เลยไปเทิร์น ถัดไปนี่ก็เหมือนว่าเอาบทสิบแปดอันเก่าขายให้น้องไปแล้วก็มาซื้อบทยี่สิบ ขนทองนี่ตีเองฮะ
คนท้อง
สร้อยนี่ก็ตีเองนะสร้อยงูเนี่ย
สร้อยงูก็ตีเอง
ลองท็อป
โอ้โหตีเองหมดเลยพี่เก่ง
สร้อยงูรู้สึกว่าจะตีตอนที่มันกิจเอ่อครับเอที่ครับสร้อยอ่ะมันถูก อันละไม่กี่เจมเอง
อืมครับ
ก็เลย ดึงไว้อยู่ที่บทสิบสองแรกมาบทที่บทสิบสองแล้วก็ตีติดขึ้นบทสิบสาม แล้วก็เก็บเก็บสะสมอีกรอบนึงจะตีขึ้นสิบสี่ไม่ติด เออ แล้วไปได้เออ นั่นมีคนโขกขายเออดอกไอ้เรื่อยกันดอก กันแตกชมพู
ครับ
เลยรับ
อืม
มาตีเอา มาตีแล้วก็ไม่เสียกันแตกเลยสิบสามแล้วก็สิบสี่แล้วก็สิบห้า
ครับ
ตีเองไม่ไม่แหก แต่จะแต่สุดท้ายเป็นคุมนี่แหละ คุมไม่รับมาเอ้ยคุมนี้จะไม่รับมาเออคือตีเอง เจ็บเอง แต่ก็หนักอยู่
อืม ปุ๊บ
ถ้าถามว่ายังทำของนี้ก็เท่าไหร่ก็มันก็ทำเองบ้างแบบว่าเราไปได้เองบ้าง หาของขายบ้าง
ครับ
ได้มาแล้วก็มาใช้ อย่างหูเดฟอะคู่เนี้ยที่ผมใส่อยู่ก็คือ drop มานะ
โหดรอปมาใช่ไหมครับ
ได้ drop มาคู่เลยก็คืออันนึงเปิดอันนึงเออ drop จากเทมเทมจีน แล้วก็อีกอันนึงเปิดกล่องห้ารอบได้มา
อืม ดวงดีมากเลยครับผมลงเทมจีนนี่ไม่เคยได้เลย
เป็นเทม elite เทมปัส elite นะ
โอ้ต้องเป็นเทมปัสอีลิทใช่ไหมครับ
ใช่ผม drop จากตรงนั้น
อื
epic พวกนี้ก็สุ่มหาเองหมดเลย
ม
ปีกคอชุดอะไรทุกอย่างทำเองหมดเลย
อีพิกอีพิกคอตูมใช่ไหมครับ
ได้ epic costume มอไซค์มอไซค์ก็ทำเองออฟทำเอง
อืม
รับมา เท่าไหร่ตอนนั้นราคาจับต้องได้
โอ้แต่แต่แต่มอไซค์นี่สวยมากเลยครับ เจาะเกาะสามช่อง
มอไซค์อะไรหลายคน เพราะว่าก็สวยก็ใส่ได้เล่นได้ยาวๆเพราะว่านะ
แต่ ใช่ใช่ครับแต่ปีกปีกเนี่ยใบละใบใบปีกนี่แพงมากสู้ไม่ไหว
มากเลยไม่ทำไม่ยุ่งมันยังไม่ยุ่งเท่าไหร่ เลยยังไม่ไม่แตะมัน
อืม ครับ
เล่นกับเพื่อนไงอยากเล่นกับเพื่อนสนุกสนุก
อ่า เหมือนกันครับเหมือนกันเหมือนกันผมก็แต่ผมก็อาศัยว่าเล่นกับเพื่อนหลังเลิกงานนี่แหละ
หาเพื่อนเล่น ทำของมาให้อันนี้ได้ให้เล่นกับเพื่อนเออ
อืม ครับผมพี่
อันนี้ก็รอ ยังไม่ทำอะไรยังไม่สุดเลยเกมจะไปก่อนโอ้เสียดาย เลยครับไปรีซิตหกสี่ ไม่คิดว่าเกมจะไปไวขนาดนี้ ก็
อ่ะ
โอเคฮะสนุกกับมันละ
ใช่ใช่ครับขอขอแค่เราสนุกกับมันแค่นั้นแหละครับ
กับมัน ไม่อิ่มนะรู้สึกยังไม่อิ่มนะ
พี่เก่ง ยังไม่อิ่มนะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเจ้าใหม่มาเปิดแล้วเราจะได้ไปสานต่อกันที่โน่น
เออ ขอเทคโอเวอร์ต่อโอเคผมว่า
อืม
จะมีไหมนะพอมัน ถ้ามีถ้ามีคนมาเทคโอเวอร์ต่อก็เล่น ไหนก็สนุกนะ อาจจะมีแบบ แซ่บๆหน่อยก็มีบ้าง
ครับ เออ โอเคครับพี่เก่ง
ส่วนมาก อย่างก็ ขอให้เล่นที่เหลือเวลาสนุกเล่นไปจนกว่าจะขอให้สนุกกันเลย โอเคครับ
ครับพี่เก่งครับผม
ถ้างั้นก็ขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม
ครับผมครับ ครับ
มากกว่านี้แหละ
ครับผมครับ
ถ้ามีคนมา
ครับพี่เก่ง
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม